ชวแฮปสวัสดีสวีดัตยำเย็นนะน้องนิววันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้านอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีน้องนิวด้วยสถานที่ตั้งไหนครับวันนี้
ครับผม อยู่ถนนเลียบทางด่วนเมืองสวนกุหลาบครับพี่พีอยู่สองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
วันนี้นะเราอยู่หลังเต็นท์เพื่อนๆนะครับเราอยู่บนลานปูเลยนะกว้างๆเลยนะวันนี้ก็รีวิวแบบส่องสว่างนิดนึงนะฮะวันนี้เรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี น้องนิว
วันนี้เรามีเป็น Toyota Vios ปีสองพันแปดพี่พีเป็น Auto Airbag คู่ด้วย
สวยๆเลยนะอย่างที่น้องนิวบอกนะเพื่อนๆนะ เรามีเป็น Toyota นะครับ Vios เพื่อนๆ หนึ่งจุดห้า อี นะแล้วก็เป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับเป็นปี สองพันแปด Auto นะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ รถบ้านเดิมๆนะในเล่มทะเบียนถ้าผมจะไม่ผิดน่าเป็นมือที่สองนะครับจากเล่มทะเบียนเลยนะครับรถไม่มีชนหนักนะครับรถไม่มีจมน้ำแต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะเนี่ยครับสีสันนี่อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ นะครับตามสภาพนะครับแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้ผุพังแตกแล้วก็ปูดอะไรแต่อย่างใดนะครับสีสันอาจจะมีเพียงบ้างเล็กน้อยนะครับตามกาลเวลานะครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังเดิมอยู่นี่ฮะ เดิมๆบางๆตำหนิเนี่ยฮะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับก็อาจจะมีแก้มตรงเนี้ยนะครับนิดนึงนะครับเป็นรอยด้านๆหน่อยตัวนี้ไม่แน่ใจว่าขัดออกหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมถือว่ารถดีอยู่มาดูภายในดีกว่าหูลมแรงนะเนี่ย ตัว E เนี่ยหูเนี่ยจะมีไฟด้วยนะครับ แล้วตัวนี้บอกเลยที่น้องนิวบอกนะฮะเป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับเป็นตัว E กระจกไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะ เสียงเครื่องยนต์นิดนึง โอ้โห เสียงนุ่มละมุนลิ้นสุดๆนี่ฮะกระจกไฟฟ้านะครับตรงนี้ปรับเซตรุ่มให้พี่ตรงนิดนึงฮะ กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ฮะ โรบินสันล็อกใช้ได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับปกติเลยปื๊ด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 นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำยังไม่ขัดนะปกติรุ่นนี้เวลากดแล้วมันชอบแบบสปริงมันเสียครับเบาะผ้าก็ยังสวยอยู่นะ นะครับไม่มีขาดแต่อย่างใด เอ บี เอส Airbag เนี่ยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยอีกอัน เนี่ยเป็นสองจุดนะครับจอเป็น Android นะครับเจ็ดและเก้านิ้วนี่แหละนะครับสวยๆเลย นี่เครื่องนิ่งเงียบมากนะไปไปฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้ทุกบานเลยนะ ซอกมุมเดิมนะครับคอนโซลก็สวยแอร์แบ็กคู่อย่างที่บอกนะไมล์เท่าไหร่จ๊ะแสนหกเศษนะครับ โอเคจอ Android ช่องเก็บของ ใช้งานได้
ข้างหลังแอบวางแก้วน้ำได้ด้วยนะพี่
จริงอะฮะ ทำไมต้องแอบด้วยฮะ
เนี่ยพี่ เขาไม่ได้แอบครับพี่
อ๋อกลัวมีคนเห็น
ดีไซเนอร์เขาเขาออกมาออกแบบมาอย่างนี้
ใช้คำว่าดีไซเนอร์เลยฮะโอ้โหน้องนิวนี่มีความรู้มากนะบอกผ้าสวยสะอาด แถวที่สองว่าไงเนี่ย เนี่ยครับแผงประตูก็สวยสะอาดนะครับเบาะแถวหลังก็ยังสวยนะในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเหมือนเลอะนะแต่ว่ามันเหมือนกับมันเป็นรอย เดิมๆของเขาอะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะพยายามซักฟอกให้นะครับให้สะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีอะไรแต่คันนี้บอกเลยว่าขายไม่แพงเพื่อนๆนะครับสวยจริงๆครับขอดูท้ายนิดนึงน้องนิว เดิมบางนางบวชมีกล้องหลังด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ ห้องท้ายก็ถือว่าเดิมนะ นะครับไม่มีอะไรมารุนแรงมากมายนะครับทำสีบ้างเล็กน้อยห้อง เก็บของด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางดูยางอะไหล่หน่อยได้ไหม หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นทำไมมันหลายชั้นเหลือเกินนะฮะ ยังอะไรก็ยังสวยงามอยู่นะจ๊ะแม่แรงพ่อแรงก็ยังอยู่ครบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่สตาร์ทอยู่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเบิ้ลหน่อยได้ไหม เออจริงด้วย โอ้โหเสียงฝากระโปรงใส่พิง รถเครื่องเงียบนะเนี่ย นึกว่าไฮบริด นี่ครับผมคานหน้าก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไรชนหนักแต่อย่างใดนะด้านหน้า นี่ครับ แสนกว่าบาทเพื่อนๆมารับไปเลยนะจ๊ะฝากระโปรงเดิมปึ๋ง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 นะครับฝนจะตกอีกแล้ว ทุกวันเลยนะเพื่อนๆนะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ฝนตกฟ้าร้องก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆนะครับ กับ Toyota นะครับ Vios นะฮะปี สองพันแปด นะครับ Auto หนึ่งจุดห้า อี นะ นะครับกระจกไฟฟ้านะครับพับข้างไฟฟ้าแล้วก็เป็น เอ บี เอส แล้วก็แอร์แบ็กคู่ด้วยนะจ๊ะ ล้อแม็กยางใหม่รถสวยจริงๆนะครับบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ คันนี้บอกเลยว่าซื้อไปขับธุระได้นะครับส่งลูกไปโรงเรียนได้นะครับแล้วก็ ใช้เอาไว้ทำงานอะไรได้หมดเลยนะครับไม่แพงด้วยนะครับ ราคานี้พี่พีนะครับจัดไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพัน บาทพอเพื่อนๆมารับไปเลยจัดไฟแนนซ์ด้วยนะจ้าออกรถหนึ่งพันนะครับผมผ่อน สี่พัน กว่าบาทสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสี่ปีหรือห้าปีก็เหลือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับอยู่ที่หลักฐานลูกค้าด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วชื่อช่อง พี พี Auto Car Channel นะในช่อง YouTube นะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยๆที่ถูกๆเนี่ยมาฝาก เอฟ ซี กัน อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ